พี่น้องอุ้ยปลาไหลตัวเล็ก ของอาราบานโอ้ โหโอ้โหโอ้โหโอ้เอ้ย เอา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 
TheRatMan.
สวัสดีครับผมสำรวจเดชแมนคนล่าหนู ตอนนี้ที่มาไอ้นั่นพี่น้อง คิวปลาไหลนะ ก็เลยจะมาทำเบ็ดดักปลาไหลเนาะ10 หลังพี่น้องคอยดูว่ามันจะ มีตัวไหม เอาสายนั่น PE มัดพี่น้อง PE 150 ปอนด์จักจะอยู่ไหมแหละ เราปลายขึ้นเหนียวแต่เวลาใส่มันคือขาดเรา เอารองเท้าลง <laughs> เป็นนี่นะ เป็นกระถุนนะ เหนียวที่ โอ้โหเหม็นเหนียวอย่างกันนี่หมูไม่รู้อ่ะ หูขาด ไม่ตัวนี้ยังเหนียว คือไม่ได้พี่น้องเลย ทำเสร็จก็จะไปใส่เลยแหละ เพราะว่า ไปสูบน้ำเขาหน้านะในสระเนาะก็เลยไปเห็นรูปลาไหล อันนี้เอาอันนี้ก็มีประโยชน์นะพี่น้องอย่าทิ้งเอาไว้ดังไฟ โอเค10 อันเนาะ โอเคคือว่าพี่น้อง ไปแล้วน้อง โอเคเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้ก็เป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง10 อันเนาะเดี๋ยวเราจะไปลองใส่เลย เราจะไปเข้าไปในบ้านไปซื้อเหยื่อกัน เดี๋ยวเราไปเจอกัน นะลุยปลาไหล10 อันพี่น้องพอดีมันจะมีผลงาน ตอนนี้ก็มาถึงที่ทำการเลยพี่น้อง ก็จะอยู่ไม่อยู่เลยพี่น้อง ลองดูเนาะเพราะว่าเองก็ไม่เคย เหยื่อหมูพี่น้อง ดูเขาเลยแหละเหยื่อหมูผสมกับไข่แดงไข่ขาว เป็น EP แดงนะพี่น้อง ที่มาดักปลาไหลเนาะ คอยดูว่ามันจะมีโตบ่ ให้ลงไป มันก็ไม่รู้นะว่ามันจะอยู่ไม่อยู่นะพี่น้องเนาะ เองก็มาหา เขาทักยังไงก็ไม่รู้นะ เองก็ไม่เคยเลย ส่งนิดหนึ่งเนาะ หลังแรกพี่น้อง ไม่รู้ไปยังไงเว้ย เอาหลังที่สอง เม็ดเบอร์10พี่น้อง ไม่รู้เขาใช้เบอร์อะไรเนาะมีกระบาดมันมีเบอร์10ก็เลยใส่เบอร์10 หลังที่สี่แล้ว มันตกมาแง่หรือว่ามันตื่นไปหมดแล้วเนาะพี่น้องไม่รู้เนาะ มันนี่ก็มาลองดู <laughs> ได้ก็เอาไม่ได้ก็เอา ไม่ต้องใหญ่จัง เข้าไปลึกจัง หลังที่เจ็ด จะได้หลุนไม่เอ่ยฮะ จะหลุนกันอีกกันเนาะอุ้ยไปกูรู้ช่วยบอกเรื่องพี่น้องรู้แบบนี้มันอยู่ไหมนี่ อุ้ย มือไม้ฮัดสายเห็นรูแล้วก็ยัดระเบิดเลย รูงูดินนั่นมันรูปลาไหลนี่ ใหญ่โพดวะ ไม่ใช่ดึงออกมาลายพ่อย โห เมียนบ่เนาะ คือขึ้นฝ่าเกแดงสั่น เดี๋ยวสองหลัง ได้สองหลังพี่น้องดักสะลงได้สองตัวโอ้ยเดี๋ยว สามหลัง จะให้ดูอะไรพี่น้อง มันก็ยังพอมีอยู่นี่นะไม่ใช่ว่ามันจะกันดานเอาซะเลยเนาะ แกก็อยู่ก๊กก๊กเก๊กเก๊กกันนี่นี่ วิ่งเข้าโถลุง ตองนี้ก็ลงมานี่เฮ้ย เฮ้ย เธอเห็นยังเธอนู่นรูบักใหญ่เลย เอาอีกแกจะได้มาหา เดี๋ยวจักวันจะมาหาดักกับเล็กเนาะพี่น้องเนาะ พอมีหมายอยู่นั่นนี่นะ นี่นะมีขุยนะพี่น้องนี่ ขุย เนียนๆอยู่เดี๋ยววันไหนว่างๆนี่จะมาหาดักกับเล็กกัน แต่ลื่นเลยพี่น้อง เฮ้ย ใกล้ๆบ้านนี่เอง หารูปลาไหลพี่น้องก็เลยมาเห็นรอยหนู ก็เนี่ยนะมีรอยโกยกินคุยๆเพียๆอยู่เลย รอยหนูโกย มีรูปลาไหลรูหนึ่งตรงนี้พี่น้อง เดี๋ยวสัมผัสก่อนเด้อหอดโผนี่ แตกจุกมัน โกยมันเลยเนาะ โอ้ยังเหลือปาก น้อง โอ้ย เฮ้ยโผล่แล้วโผล่แล้ว เฮ้ยโผล่แล้วโผล่แล้ว ทำไงทีนี้ เห็นหางโผล่ตรงนี้แหละ ทันมันไหมทีนี้ โกยแบบไหนเราปลาไหลเห็น เห็นหางโผล่ตรงนี้จริง ดูของเธอ ดูไปแล้วไปแล้ว เฮ้ย ไปไหนหรอ เฮ้ย มีตัวไหมพี่น้อง จะลองใส่ดูเนาะ เผื่อมีตัว มันมีน้ำนี่ผมว่ามันต้องมี น่าจะมีตัวอยู่ สวัสดีจ้า มาหาดูเบ็ดปลาไหลพี่น้องที่จะคือไม่ได้เนาะที่จะพอได้จักโตพอ แต่ว่าวันนี้เอาปืนมาด้วยแล้วก็เอาตอกมาด้วยเองดีมาสลองให้เองจะมาลองสลัดอีตรง เลาะๆที่บอลใส่เบ็ดนะมันจะคือไหมนะ ไปติดตามลุ้นกันเลย นี่ทำไมเงียบกิ๊บกันนะ เฮ้ย อันนี้มีรุ่นพี่น้อง เฮ้ยโฟมมันตกไปกันนั่น มีโฟมจมด้วย ไหนทำไมเบาวิว ไหนเอ้ยพี่น้องอุ้ยปลาไหลตัวแรก ของอาราบานโอ้ มาแล้วนี่ อันนี้ก็เงียบกิ๊บรูเนียนๆเนาะ ฮะ หนึ่งตัว มันจะพอขัวนี่ ไม้ที่สองพี่ ไม้ที่สองพี่น้อง ที่มาดักไปคันหนึ่งนะ ผมหายไปหรอก เฮ้ย ถึงทึบพี่น้อง งามบุกว่าไปอุ้ยอุ้ย ไหนดูตัวของเธอ เอ้ยสูงใหญ่เลย เฮ้ย หนึ่งอึมเลยพี่น้อง เสร็จแล้ว ไม่ได้เอาถังมาพี่น้องเอาถังไปโบนะโบแรกเมื่อตอนเช้ามีคนมาดูเนาะ คนมาเอามา ชาแล้วพี่น้องมาเก็บเบ็ด มียักโตบ่ ไหนก็บ่คือเลย รูตัวมันลงไปอยู่ในน้ำนี้ ว่ารูลอยปลาไหลมันดันดิ ก็คือกันเนาะ แล้วก็โจกดูสะดก เนาะ มันนี่มีนะพี่น้องเมื่อกี้นี่เห็น เดี๋ยวจะโกยมันเลยแหละเนาะ
พ่อที่พ่อเคยมาลงมาดักนี้พ่อ ถ้าไม่ต้องมีน้ำมันแข็งแล้วพ่อ มัน
เงา
พ่อมันก็อันเนี้ย
ไอ้ตัวนี้ตายเลยลูน
ไหน
โอ้ยัง ตัวเมื่อคืนนี่เลยน้องแต่ว่าไม่ได้เอาไป เขาได้ครัวอยู่เนาะ
พ่อ พ่อเอาอีกไหม
เอ้ยมันรูหยัง รูตันบ่ ดูอะ เอ้าอันนี้ทำไมคือ ป่ามันดันออกมาข้างนอก มันก็เนียนๆน่ะ เอานี่ตึงๆ เฮ้ยเดี๋ยวรุ่นพี่น้องอันนี้ อันนี้มีรุ่นอันนี้มีรุ่น มันงูหรือมันปลาไหล อันนั้นมีรุ่นพี่น้องมีรุ่น
พ่อเจอปลาไหลนี่พ่อ
นินตรงใหญ่ เฮ้ย โอ้ยแรงเฮ้ย
พ่อไปขุดไว้นี่พ่อเฮ้ยพ่อเจอปลา ที่บุญเนี่ยพ่อ พ่อเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่อ
เฮ้ยเอาถังมา
ไหน โอ้ปลาตัวใหญ่
โอ้ โห เอาไปใส่ถัง นึกว่าแต่จะไม่มีตัว นี่ พอเวลาเลยพี่น้องตัวนี้ เอาใส่ถัง เอาวางลง
เป็นยังไงล่ะ
บักเอบเลยตัวนี้
นี่พ่อนั่นลูกมันนี่พ่อ
อันนั้น ผู้สาวมัน
พ่อแล้วพ่อไปแล้วพ่อไปเอาอีกนี้พ่อ
มืดแล้ว
พ่อจะ
เอาได้เก็บเบ็ดพวกนี้ก่อนพี่น้องแต่ว่าลูกนี่
ตาย
จะลองโกยลูกนี่ดูนี่ ไหนลูกไหนวะ ติด โอ้
โอ้
โห เฮ้ย ไปจับสาย
มาตรงมาทางคนอ่ะมีไหม
จับเลยมันไม่กัดหรอก จับมันจะไปเลย จับ เฮ้ยสามตัวเลยน้อง เฮ้ยเป็นโลแล้วนี่ เมื่อคืนสลัดตอกอยู่ในรูพี่น้องที่ยืนตรงป่าบอนนี่นะ อยู่ในรูนี่ไม่ออกมาตัวใหญ่อยู่ ตรงนี้มีสองตัวเนาะ มันจะเป็นเขาจกคลองออมนาเขานู้นไปต่อเขาตรงป่ากล้วยไปสลัดเขาตรงป่ากล้วยตัวหนึ่ง เนาะเขาเปิด เอาปลาไหลตัวของเองติดไว้แต่เมื่อคืนนี่เลยพี่น้อง ไอ้โฟกจก
ไหน
นั่นเห็นรองเท้าไหมนะ เอาเซียนโฟก ผ่านโฟกเอาเซียนโฟกได้นี่ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆลุด เอ้ย เอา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  เออเอาไอ้มันเข่าเอาเว้ยเอาเอาเอา
เมื่อกี้
สนุกไหมเรา
พ่อเมื่อกี้ดูได้
มันมีปลาไหลเยอะอยู่มีรอยเอ
พ่อนะ
พอลองกุยดูมันปลาไหลหลุดเราในมือนี่เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวจะมาจกไปต้มปีด ผลงานพี่น้องว้าวคือได้นี่
พ่อมันมีอีกไหมดูหน่อย
สี่ตัวพี่น้องคุ้มค่าอยู่เบ็ด10หลังได้สี่ตัว เนาะ
พ่อมันรู้อะไร
แล้วเองจะไปขอเขามาวิด ปลาขอนเนาะพี่น้องเนาะซึ่งมีปลาหลายตัวพี่น้อง มีปลาหลายตัว
พ่อเองเจ้าสู่เองมาวิทย์เนี่ย
สูบเองน่าจะไม่ถึงหรอก EP นี้ก็
น่าไม่เท่าไรดอกพ่อ
จบแต่เพียงเท่านี้ผลงานคือ พอพัดเพชรอยู่พี่น้องกระทะใหญ่เลยเลยนี่สี่ตัว เนาะ
พ่อไม่พอดอกเอาเต็มกระทะดีกว่า
เนาะ โอ้เต็มกระทะโฟกินด้านนี้ EP นี้ก็ประสบผลสำเร็จพี่น้องดักปลาไหล EP แรกก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เรดแมนดา
พ่อดักตรงไหน พ่อดัก
บ้านเองก็พอได้หาอยู่หากินเนาะพี่น้องเนาะยังไงก็ได้อยู่ได้กินเขาให้แต่ขยัน
ไปตรงไหนพ่อไหนรู้ที
นะ วันนี้ก็โชคดี
พ่อมันมีอีกรูพ่อ
สวัสดีครับเอาสวัสดี
สวัสดีครับ
ผ่านโฟกบริษัท
TheRatMan.